สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเต็มๆตานี่นาฬิกา Casio ตัว Duro 200 ครับ ตัวนาฬิกาดำน้ำตัวเก่งของเขาเลยนะครับ ตัวนี้หายากครับนานๆมาทีนะครับผมมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ทันรีวิวนะครับ วันนี้ของมาแต่ไม่เยอะนะครับ มีได้ทันรีวิวก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึง ตัวนี้ในวงการเขาเรียกว่า Duro 200 ตัวแบทแมนครับ สีดำครึ่งหนึ่งด้านบน อีกด้านล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับเรียกว่าสีแบทแมน ไม่รู้ยังไงเป็นแบทแมนเนี่ยนะฮะดูกันนะสวยเหมือนกันนะขอบตรงน้ำเงินเนี่ยมันสวยตรงนี้แหละเห็นไหมฮะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำครับเรืองแสงตรงหลักเวลาจุดๆพวกนี้มีพรายน้ำหมดครับกลางคืนจะเรืองแสงหมดเลยนะครับ เป็นนาฬิกาดำน้ำเห็นไหมครับเขียน WR 200 เมตรกันน้ำ200 เมตรนะครับผมมีวันที่นะครับมายมนี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผมมือมานิดนึงมาช่วยจับหน่อยเมื่อยมือแล้วหนักเหมือนกันนะเนี่ยมายมเป็นเกลียวนะครับเนี่ยจะใช้อะไรต้องหมุนเก็บเกลียวนะครับเนี่ยมาเดินแล้วนี่เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับนาฬิกาผู้ชายนะครับผมเก็บก่อนนะสายตัวเรือนเป็นสแตนเลสสตีลทั้งก้อนเลยนะครับผมหนักนะเนี่ยชอบฝาหลังมันนะเป็นเกลียวแบบอัดมาเต็มแผ่นเลยนะดูค่อนข้างปึกๆมากๆเลยนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ1 ปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบหมดนี่ลายสายแบบนี้นะครับนี่บานพับเป็นแบบกดเอานะครับผมเนี่ยสวยนะสีแบทแมนนี่ดูแล้วมันขึมๆมันดูสวยมันใส่ได้ตลอดเลยเนี่ยดูก่อนหลายมุมหลายมุมสวยสวยสวยขอบหมุนได้นะครับเป็นแบบทรงนาฬิกาดำน้ำเนี่ยนะหนืดนิดหน่อยเหมือนกันนะออกแรงเยอะเหมือนกันนะนะโอเคครับยังไงสนใจยังไงแนะนำครับรีบนิดนึงของมาไม่เยอะนะครับสั่งทางไลน์ครับผมไลน์ที่เขียนด้านบนหรือ add จากเบอร์โทรครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผมหรือถ้าอยากมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19แถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก่อนมาโทรมาเช็คของก่อนนะครับผมหรือถ้าดูใน TikTok ก็รบกวนทักมาในข้อความใน TikTok ได้เลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับหาตัวสวยๆเจ๋งๆเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับตัว Duro 200 Batman นะครับแนะนำครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ